ยิ่งใกล้เลือกตั้งนะคะ สถานการณ์การเมืองก็ดุเดือดเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ภาพรวมก็ไม่หนีไปไหนค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แนวรบก็ยังคงเป็นการต่อสู้กัน ระหว่างพรรคการเมืองที่อยู่ในขั้วเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล หรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐค่ะ โดยเฉพาะนะคะผลโพลเนี่ยบอกว่าสถานการณ์หรือว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลนะคะ ดีขึ้นมาชนิดก้าวกระโดดค่ะ ในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะคะ นั่นก็เลยกลายเป็นแรงกดดันไปที่พรรคเพื่อไทยค่ะ เห็นได้จากการเคลื่อนไหวของแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่ชี้ว่าตนเองนั้นเป็นหัวขบวนของฝ่ายประชาธิปไตยของแท้ค่ะล่าสุดพรรคเพื่อไทยเปิดห้องติวเข้มบรรดาผู้สมัครสสค่ะ เพื่อปรับกลยุทธ์ในการหาเสียงนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ โดยคุณอุ๊งอิ๊งได้สื่อสารผ่านระบบออนไลน์นะคะ ไปยังผู้สมัครทุกคนค่ะ ให้เร่งลงพื้นที่นะคะนำเสนอนโยบายกับพี่น้องประชาชน ไม่ต้องกังวลกับพรรคคู่แข่งค่ะ เนื่องจากเขาไม่มีศักยภาพเหมือนเรา จึงเล่นแต่ในโซเชียลมีเดียทำให้โพลบางสำนักขยับขึ้น ดังนั้นในช่วงใกล้โค้งสุดท้ายนะคะ ผู้สมัครทุกคนต้องเน้นใช้โซเชียลมีเดียสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าพรรคเพื่อไทยมีศักยภาพเปลี่ยนแปลงคนทั้งประเทศได้นะคะ รวมทั้งนะคะให้เน้นการลงพื้นที่อย่างหนักเป็น2เท่าค่ะ โดยที่นะคะเชื่อว่าตอนนี้ชนะไปแล้วกว่า 80% ค่ะ แต่ท่ามกลางการขับเคี่ยวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลคู่ขนานไปกับพรรคสองลุงนะคะ ก็มีกระแสข่าวเรื่องของการยุบพรรคออกมาค่ะ โดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยมองว่ามีแนวโน้มนะคะที่จะมีการยุบพรรคของ4พรรคการเมืองใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณสมชัยนั้นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับพรรคเสรีรวมไทยแต่ว่าท่านเป็นอดีตกกต.ค่ะ ตรงนี้เองค่ะที่มีการจับตาว่าจะมีบางพรรคการเมืองถูกตัดตอนออกจากเกมอำนาจด้วยการยุบพรรคหรือไม่นะคะ ซึ่งก็มีการจับตาในช่วงเวลาทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งค่ะ ซึ่งถ้านับไปจากวันนี้นะคะ ยังเหลือเวลาอีก17วันกว่าจะมีการเลือกตั้ง ซึ่งนั่นก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายสำหรับบางพรรคการเมืองที่จะต้องลุ้นว่าจะผ่านกับดักยุบพรรคไปได้หรือไม่นะคะ และที่น่าสนใจก็คือกระแสที่ออกมานั้นทำให้บางพรรคการเมืองเตรียมที่จะช็อปบรรดาสสเข้าไปอยู่ในสังกัดเพื่อหวังต่อรองในเกมจัดตั้งรัฐบาลค่ะ